This is all we know.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวลายเกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับผมหลังจากที่ผมไปทำภารกิจด่านแท็กซี่สุดซิ่งมานะครับผม ก็ จะได้รับออฟนะครับ รับไปเลยเดี๋ยวจะมารวมให้ดูนะครับว่า มันมีโอกาส ที่จะได้ออฟอะไรมั่งนะครับผม เดี๋ยวจะรีใส่ อุปกรณ์เขียนแบบมหาเศรษฐีแล้วกันนะครับผม แต่คิดว่าออฟมันน่าจะเหมือนเดิมนะ นี่ ครับผมโอกาสที่จะได้นะครับมีเบิ้ล30ออกเกาะ80ตัดการ์ด70แล้วก็กันไกด์นะครับผมส่วนไอ้3อันล่างนี่ ไม่ต้องอ่านกัน <laughs> มันไม่โอเคครับผมออฟเนี่ยปะรวมกันเลย โอกาส20 เปอร์เที่ยวรอบโลกเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผม เดี๋ยวเราไป รับนี่ด้วย เอ้ยไปแลกครับผมไปแลก นี่นะ top 7นะครับผม top 7ก็จะมีผ้าคลุม หลุมดำเกาะเหล็ก วันเขียนแบบมาเศรษฐีแบตเตอรี่นะครับผม รับไปเลยอยู่ดีได้อะไร หมัดเคาน์เตอร์นะครับผม มาต่อที่ ID ที่2นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมนี่เบอร์30ออกกรอบ80ตัดการ์ด70แล้วก็กันไกด์ ไปรวม ฮึบ โอกาส20 เปอร์เที่ยวรอบโลก เดี๋ยวไป แลกนะครับ ไปเนี่ยสุดฮิตนะครับที่ใช้ ตาประทับ3ชิ้นแรกนะครับแลกเลย ได้เลยเนาะ รองเท้าสเก็ตของเอสเทลนะครับผม มาต่อกันที่ ID ที่3นะครับผม เหมือนเดิม ไป รวม ตัว double โชคแบบสุ่มนะครับผม เดี๋ยวไป แลก สุดฮิต ใช้ตาประทับ3มาอันแรกนะครับ <laughs> อันเชิญบับเบิ้ลนะครับผม มาต่อกันที่ ID ที่4นะครับผม เหมือนเดิมนะ ไป ฮึบ กาดดวง2ใบ ไปเดี๋ยวไปแลกตาประทับ3อันกัน แลกเปลี่ยนนะครับ รองเท้าสเก็ตอีกแล้ว อ่ะ มากันที่ ID ที่5นะครับผม เหมือนเดิมนะ ไป ID ที่5นะครับจะได้อะไร โอกาส20 เปอร์เที่ยวรอบโลกเมื่อตกยังพื้นที่ของฉัน นี่รีมา5ดีแล้วยังไม่ได้ของดีเลยนะครับผม เดี๋ยวแลก ทับ3ชิ้น รองเท้าปีกดำ มาปิดท้ายที่ดีผมนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม รีมา5 ID แล้วนะยังไม่ได้ของดีเลย เรามาดูกันว่า <laughs> ID ผมเนี่ย ID สุดท้ายเนี่ยจะได้ของดีกับเขาบ้างปะอยากได้ตัดการ์ดนะ เพราะว่ามันอยู่ในปืนดัก ไป ตัดการ์ดนะลูก ตัดการ์ดฮึบ การ์ดดวง2ใบ ภารกิจนี้ ไม่ได้ตัดการ์ดเลยครั้งที่แล้วยังได้ตัดการ์ดตั้ง2อันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย